ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาถ่ายคลิปเด็กๆให้อาหาร เพราะว่าวันนี้นุกรีบนะคะ นุกจะรีบไปโรงเรียน เพราะว่าเด็กๆเขาจะเดินทางไกลวันนี้นะคะ ก็น้องสรุปแล้วน้องที่ช่วยมาเมื่อวานนี้เขาเป็นตัวผู้นะคะ พอดีนุกดูผิด <laughs> ดูไม่ชัดนะคะ เมื่อเช้าก็เลยมาดู ปรากฏว่าเดี๋ยวก็ถ่าย เดี๋ยวจะถ่ายไปถึงน้องอยู่นะคะ ปรากฏว่าน้องเป็นตัวผู้นะคะ น้องเป็นตัวผู้ นี่น้องวันอายนอนพักผ่อน จ๊ะเอ๋ใครบ้างเอ่ย รอไหม เดี๋ยวคลิปมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ไปเอาตอนนี้นกอยู่ทุ่งนานะคะ จะมีเสียงรถผ่านหน่อย เพราะว่านุกมาทำคลิปเสียงที่ทุ่งนา เพราะว่ามาพาเด็กๆมาเดินทางไกลนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ไม่ร้องโวยวายไม่อะไรนะคะ ยังไม่มีชื่อนะ ยังไม่มีชื่อน้องเป็นตัวผู้นะคะ กินกินกินคืนเดียวท้องป่องเลยนะคะ ดูท้องเขาดูพุงเขานะคะ พยายามจะถ่ายให้เห็นพุง น้องน่ารักมากค่ะ ไม่โวยวายไม่อะไร ไม่ร้องเสียงดังนะคะ เสียงก็แหบๆนะคะ ดูดูแล้วน้องคงจะไม่ไม่ขี้โรคเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าเขากินอาหารดีมากนะคะ เขากินอาหารดีมากแล้วท้องเขาก็ป่องขึ้นมา อิ่มมากนะคะ ตัวหนักเลยนะคะ วันนี้สำหรับเช้านี้นะคะ นกอยู่ที่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมากเลย ท้ายคลิปจะมี ท้ายคลิปก็จะมี ถ่ายทุ่งนาให้ดูอยู่ วันนี้แม่ก็รีบนะคะ แม่ก็รีบ ก็รีบถ่ายคลิปน้องเพิ่งจะมี เพิ่งจะมีเวลามาทำคลิป คลิปเสียงที่ทุ่งนาเนี่ยค่ะ พานักเรียนมาเดินทางไกลนะคะ ลูกเสือ ลูกเสือสำรองนะคะ มีมีชื่อจะชื่ออะไรดีนะ เป็นตัวผู้นู้ชื่ออะไรดี ชื่อ อ่า ชื่อน้องอะไรดีก็ช่วย ช่วย ช่วย ช่วยตั้งชื่อเข้ามาหน่อยก็ได้นะคะ นี่บัวขาวไปวิ่งมาดูหน้าตาท่าทางเหนื่อยมากนะคะ เขาไปออกกำลังกายมานะคะ ไปขับถ่ายมาแล้วเสร็จแล้วนุกก็จะให้น้องเข้ากรงนะคะ บัวขาวเขาจะรู้หน้าที่ไปเข้ากรงกินอาหารนอนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาอิ่มแล้วก็นอนใช่ไหมลูก นอนนะ พักผ่อนนะ แม่จะไปทำงานแล้วนะ เนี่ยค่ะ มาทุ่งนาค่ะ ทุ่งนา มาประจำฐานนะคะ มาประจำฐาน เด็กๆมาแล้วค่ะ มาเดินทางไกล เดินทางไกลมาถึงฐานของพวกนุกละ
เก็บภาพยามเด็กน้อยมาเข้าฐาน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยทุ่งนานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ